สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วันนี้เวลา 17:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัววัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรบนพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร แล้วทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์พินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณวาดวาสโนพระราชอุปัธยาจารย์ซึ่งประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์พระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์จบแล้วพระสงฆ์ที่สดับปกรณ์และพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินจากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายเหรียญที่ระลึกเนื่องในการสถาปนาพระอิสริยยศเฉลิมพระนามพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระชินวรวิสุทธิเทวารยวงศ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเหรียญที่ระลึกคณะสงฆ์ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เนื้อทองคำแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ประเพณีกฐินเป็นประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุอยู่จำพรรษาอยู่ที่ใดที่หนึ่งครบ3 เดือนแล้วรับมานุ่งห่มได้ปีละ1 ครั้ง กำหนดระยะเวลาผ้ากฐินเพียง1 เดือนนับแต่วันหลังออกวันออกพรรษาคือระหว่างวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พุทธศาสนิกชนร่วมกันถวายผ้ากฐินแด่พระภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วน สำหรับการถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงหรือกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจสำคัญของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นพุทธมามกะและเอกอัครศาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินไปถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์หรือผู้แทนพระองค์นำผ้าพระกฐินไปถวายอย่างพระอารามหลวงสำคัญทั้ง 18 พระอารามทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเพื่อแสดงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบสานพระราชประเพณีอันทรงคุณค่าและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่สอง เมื่อเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาสแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา เมื่อผู้อำนวยการกองศาสนูปถัมภ์กราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบแล้ว ทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งประดิษฐานที่โต๊ะหมู่ทรงทอดผ้าไตร10 ไตรบนพระภูษาโยงที่อาสน์สงฆ์พระสงฆ์10 รูปสดับปกรณ์จบ พระสงฆ์ที่สดับปกรณ์และพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งอาสน์สงฆ์เสด็จพระราชดำเนินไปถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเป็นวัดประจำรัชกาลที่1แห่งราชวงศ์จักรีเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาวัดโพธารามวัดเก่าที่เมืองบางกอกเป็นวัดหลวงข้างพระบรมมหาราชวังพระราชทานนามใหม่ว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส ที่ฐานชุกชีประดิษฐานพระพุทธเทวปฏิมากรพระประธานพระอุโบสถ บรรจุพระบรมอัฐิและพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนท้ายนามวัดเป็นวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม สถาปัตยกรรมและสิ่งสำคัญอาทิพระวิหารพระพุทธไสยญาติหรือวิหารพระนอนพระมหาเจดีย์สี่รัชกาลพระระเบียงเขามอและเขาฤาษีดัดตนพระมณฑปหรือหอไตรจัตุรมุขซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระวิหารทิศพระวิหารคดซุ้มประตูทรงมงกุฎ พระมหาสถูปตุ๊กตาจีนและกำแพงแก้ว ปัจจุบันมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษา139 รูปสามเณร30 รูป ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเจ้าคณะใหญ่หนเหนือและคณะสงฆ์หนเหนือถวายพระพุทธปฏิมาประทับนั่งบนหลังช้างหรือพระชัยหลังช้างศิลปะแบบล้านนาโบราณขนาดองค์พระหน้าตัก 19 นิ้วฐานตัวช้างกว้าง 30 นิ้วยาว 50 นิ้วความสูง 72 นิ้วแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สม